ที่ทุกท่านรอคอยลาฟลอร่าโรงเรียนฝุ่นคนเจ้าหญิงตอนที่ 9 ศิลปะการต่อสู้กับประตูสู่ฝัน เราว่าถ้าใครอยากดูต่อก็ดูได้นะคะ ที่มาช้าเนี่ย เพราะไม่มีเวลาค่ะ มีแต่เวลาเรียนทั้งสัปดาห์ เชิญชมแล้วชมได้เลยค่ะ โอ้ ทุกท่านคงสง โอ้ มีข่าวดีมาบอก วันนี้จะเป็นตอนพิเศษฉบับเรื่องย่อ <laughs> ตอนพิเศษนี่ก็จะเป็นเรื่องคร่าวๆให้มาแปลเป็นเสียงอื่นแทนที่จะเป็นภาพการ์ตูน เชิญดูก่อนนะคะ ค่อยติชมเท่าไหร่ก็ว่าได้ <gasps> ยูริ เป็นไรเหรอ มีอะไรเนาะ ดูนี่สิเจ้าข้าคนใหม่ว่า ซันฮารบอย่างเหมยหัว ตอนนี้ข้าได้ฆ่าพ่อของท่านแล้ว เชิญมาหาข้า แล้วท่านจะเจอข้าที่รอที่ลานน้ำพุ เพิ่งหักกันมันแค่นี้อ๋อ เอ๊ะเอ๊ะ ขอโทษค่ะ ขอเราเข้าจำอมด้วยคนนะคะ <laughs> แค่นี้ก็ชำระเพื่อเหมยหัว เอ๊ะ แค่นี้แหละค่ะ แต่ครั้งหน้าจะไม่มีอีกแล้วอะค่ะขอบคุณ